สุดยอดเครื่องจักรที่ทันสมัย มาดูกันครับว่าคืออะไร นั่นจะเป็นการเก็บเกี่ยวหัวเผือกครับ ดูนี่สิมันช่างน่ากินจริงๆเลย สีเขียวที่ออกมานั้นมันคืออะไร มันเหมือนท่อเลยครับ ใช่แล้วมันคือการผลิตท่อนั่นเอง ใกล้จะหน้าฝนแล้ว ร่มเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นมากๆ ในหน้าฝน นี่คือวิธีการทำความสะอาดไข่และการแยกไข่นั่นเอง โดยกระบวนการสุดท้ายก็คือแยกไข่ออกจากเปลือกไข่นั่นเองครับ เครื่องจักรที่ทันสมัยที่ใช้ในการแบ่งบรรจุน็อตลงถุงเพื่อความสะดวกต่อผู้ใช้งานนั่นเอง ไปชมกันเลยครับว่าขั้นตอนมีอะไรกันบ้าง และนี่ก็คือเครื่องจักรอีกหนึ่งตัวครับ ที่ใช้ในการผลิตลูกปืนโรลเลอร์ ดูแล้วกระบวนการผลิตนี้เหมือนง่ายเลย ไปชมกันได้เลย เห็นทีไรก็อดใจไม่ไหวสักที นี่คือขนมเค้กไข่ครับ ขั้นตอนการผลิตและแบ่งบรรจุทำให้ออกมาน่าทานจริงๆ สีสันสวยงาม นี่คือเทคนิคการทำลายบนพื้นผิววัสดุแบบใหม่โดยใช้ไฟฟ้า ในคลิปนี้เป็นการทำลวดลายของลูกน้ำเต้าโดยใช้ไฟฟ้านั่นเอง ทำให้เกิดลวดลายแปลกตาที่ไม่เคยเห็น สวยมากๆเลยครับ และนี่คือขั้นตอนการผลิตเวชภัณฑ์หรือยา โดยบรรจุลงในขวดแก้วชนิดใส โดยสามารถใช้บรรจุได้ทั้งยาและวัคซีน ขั้นตอนการผลิตถ้วยกระดาษ โดยการอัดกระดาษลงไปบนแม่พิมพ์แล้วดึงออก และสามารถใช้งานได้ทันที สิ่งที่ทุกคนเห็นนี้ทุกคนต้องเคยใช้มาก่อน และนี่ก็เป็นขั้นตอนการผลิตถุงพลาสติก มีหลายขนาดหลายสีและหลายไซส์ ไปชมขั้นตอนการผลิตกันได้เลย เครื่องจักรทำให้การทำการเกษตรได้ง่ายขึ้น อย่างเช่น การเก็บก้อนฟางอัดโดยใช้เครื่องจักร โดยสามารถ ย่นระยะเวลาการทำงานได้อย่างรวดเร็ว สำลีเช็ดแผล เป็นสิ่งที่ทุกโรงพยาบาลนั้นใช้กัน ขั้นตอนการผลิตนั้นก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร แต่มีความสำคัญมาก เพราะต้องปลอดเชื้อ มาดูวิธีการผลิตกันเลย สิ่งสำคัญที่ใช้ในการปิ้งย่างที่ขาดไม่ได้เลย นั่นคือสิ่งนี้ นั่นคือไม้สำหรับเสียบปิ้งย่างนั่นเอง ขบวนการผลิตนั้นก็ใช้ไม้ไผ่ นำมาแปรรูปทำให้เป็นไม้เสียบนั่นเอง ขั้นตอนการผลิตรองเท้า รองเท้าเป็นอุปกรณ์ที่ทุกคนนั้นต้องใช้กันในชีวิตประจำวัน กระบวนการผลิตนั้นสามารถทำได้รวดเร็วและฉับไวโดยใช้เครื่องจักร การแพ็คกล่องนั้นรวดเร็วมาก โดยใช้หุ่นยนต์ในการแพ็คประกอบ กระป๋องอลูมิเนียมสามารถใช้บรรจุอาหารได้หลายชนิด เช่น การบรรจุน้ำอัดลมเป็นต้น การบรรจุประเภทนี้ทำให้สามารถถนอมและเก็บอาหารไว้ได้นาน การดัดเหล็กในปัจจุบันสามารถทำได้อย่างรวดเร็วด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย เทคโนโลยีการผลิตในปัจจุบันสามารถทำได้โดยไม่ต้องอาศัยมนุษย์ และยังสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว เช่น การบรรจุน้ำตาลลงถุง เทคโนโลยีการผลิตขวดแก้วนั้น คือการนำแก้วไปหลอมและเป่าขึ้นรูป และยังเป็นบรรจุภัณฑ์ที่รักโลก สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ เทคโนโลยีปัจจุบันสามารถผลิตได้หลายอย่าง แต่ก็ยังไม่สามารถทดแทนมนุษย์ได้ 100% และการทำอาหารก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่หุ่นยนต์ไม่สามารถทำแทนมนุษย์ได้ และนี่คือขั้นตอนการทำไข่ออมเล็ต ถ้าใครอยากทานสามารถทำตามคลิปได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ